ให้คุณสุทธิชัยเลือกจาก3ชื่อนี้ว่าถ้าได้แค่คนเดียวคุณสุทธิชัยได้สัมภาษณ์คุณเศรษฐา
อืม
คุณแพทองธารคุณทักษิณคุณสุทธิชัยจะสัมภาษณ์ใครคะ
อืม อืม ผมจะเลือกสัมภาษณ์คุณแพทองธารเพราะผมถามคุณแพทองธารได้ทั้งเรื่องคุณทักษิณและคุณเศรษฐา ถ้าผมสัมภาษณ์คุณเศรษฐาคุณเศรษฐาจะไม่ตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องคุณทักษิณและคุณแพทองธารใช่ไหม จริงป่ะฉะนั้นเราต้องคิดว่าเราจะได้เนื้อหาอะไรดีที่สุด
แต่ถ้าได้สัมภาษณ์คุณทักษิณเนี่ย
อ่าฮะ
คือจะหมดจดทุกอย่างเลยนะคะบนพื้นฐานที่เราเชื่อว่าคุณทักษิณสามารถบอกให้คุณแพทองธารทำอะไรได้หรือแนะนำให้คุณเศรษฐาทำอะไรได้
ไม่ ผมเคยสัมภาษณ์คุณทักษิณคุณทักษิณจะไม่ตอบคำถามเหล่านี้คุณทักษิณจะมีวิธีที่จะหลบเลี่ยงที่จะไม่ตอบดังนั้นต้องถามคุณแพทองธารผมจะได้อะไรมากกว่าที่ผมสัมภาษณ์คุณทักษิณหรือคุณเศรษฐาโอเคไหมอย่างนี้
<laughs> โอเค